สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยไม่คิดเลยว่าฉินหนานจะเตรียมการและมีวิธีการโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้ข้อดีที่ข้าไม่ใช่เป้าหมายของเขาสำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ ภายในความโกลาหลวุ่นวาย คิดว่าข้าจะตายอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ ไม่คิดเลยว่าจะยังมีห้วงอากาศอันเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่ภายใต้ประตูสวรรค์ใต้ด้วย ฉินหนานเจ้านับว่าทำให้ข้าต้องประหลาดใจนักกับไม้ตายของเจ้าแต่มันไม่ง่ายนักที่จะทำลายข้าลงได้ข้าจะสังหารเจ้าให้ตกตายทันทีที่ข้าฟื้นฟูร่างกายได้ <laughs> มันเป็นความจริงที่ว่าไม่สามารถทำลายเจ้าลงได้อย่างสิ้นเชิงแต่เจ้าคิดจริงแล้วว่าเจ้าจะยังสามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายจากความเสียหายได้ ไอ้บ้านี่แกทำอะไรกับข้านะ ร่างกายของข้าความเสียหายที่ได้รับไม่สามารถฟื้นฟูขึ้นมาได้เลยประตูสวรรค์ใต้จงหยุดดิ้นรนวันนี้เจ้าไม่สามารถหนีพ้นความตายไปได้หรอกชินหนานข้าคือประตูสวรรค์ใต้แห่งแผ่นดินเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าข้าผูกติดกับโชคชะตาอันสำคัญเจ้าคิดอย่างไรถึงจะได้คิดจะสังหารข้าข้าจะบอกอะไรเจ้าให้นะสิ่งที่อยู่ภายในข้านั้นทั้งมืดมิดและน่ากลัวการที่จะสังหารเจ้าเป็นเรื่องง่ายดายเท่านั้น นายท่านของข้าทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วประตูสวรรค์ใต้ถูกทำลายแปดในสิบส่วนนั่นเพียงพอแล้วท่านไม่จำเป็นต้องทำลายฝ่ามือสีดำขนาดใหญ่นั่นให้มันนำท่านไปสู่ส่วนลึกของประตูสวรรค์ใต้ข้าจะรอท่านอยู่ นี่คือเสียงเทพเจ้าสงครามอย่างนั้นเหรอ จักรพรรดินีเฟยเย่ดูเหมือนว่าเทพเจ้าสงครามจะอยู่ข้างในประตูสวรรค์ใต้ข้าจะเข้าไปหาเขาก่อนและต้องขอฝากท่านต่อสู้เพื่อยื้อเวลาพวกเขาเอาไว้ก่อนนะ ผู้คนจากแดนเทพนานเทียนจงฟังยามนี้ชินหนานได้ตายแล้วพวกเจ้าจงเร่งมือสังหารทุกคนที่มาจากพันธมิตรอลิสวรรค์ซะชินหนานตายแล้วฆ่าพวกมันให้สิ้น <laughs> ใครจะไปคิดล่ะว่าจะมาลงเอยเช่นนี้ ในเมื่อชินหนานก็ได้ตกตายไปแล้วแล้วอีกอย่างประตูสวรรค์ใต้ในตอนนี้ก็อ่อนแอลงมากอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นโอกาสอันดี เทพสวรรค์ลู่นี่เจ้าคิดจะทำอะไร ผ่านมากว่าหนึ่งหมื่นปีข้าได้สอนถึงวิธีการควบคุมประตูสวรรค์ใต้และสอนเจ้าถึงวิธีการฝึกยุทธในวิชายุทธระดับอมตะข้าได้สอนวิธีการเผชิญหน้ากับผู้จัดอันดับเทพผู้จัดอันดับจักรพรรดิและผู้อื่นยามนี้ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องตอบแทนบุญคุณแก่ข้าพวกเราได้ต่อสู้กันมาเนิ่นนานกว่าหมื่นปีไม่คิดเลยว่าบทสรุปสุดท้ายจะเป็นเช่นนี้ ก็หมื่นปีแล้วข้าเสียเวลามานานนับหมื่นปีในที่สุดประตูสวรรค์ใต้ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของข้า พวกเจ้าเป็นเพียงแค่มดปลวกแต่กลับกล้าเป็นศัตรูกับข้าพวกเจ้าจะต้องเจ็บปวดกับผลของมัน ในขณะเดียวกันณส่วนลึกที่สุดของประตูสวรรค์ใต้ ในที่สุดข้าก็เจอเจ้า นายท่านของข้าเดิมทีข้าวางแผนที่จะพบกับท่านภายหลังจากที่ท่านทำลายประตูสวรรค์ใต้แล้วทำลายผนึกที่สะกดแผ่นดินหมอกคามเอาไว้ได้แล้วเท่านั้นโชคไม่ดีที่ภาพโบราณหนังสัตว์ได้ปรากฏตัวขึ้นเร็วกว่าที่ข้าคาดการเอาไว้ข้าจึงไม่มีทางเลือกได้แต่ต้องพบกับท่านล่วงหน้าเทพเจ้าสงครามแท้จริงแล้วภาพวาดโบราณหนังสัตว์คือใครกันแน่แล้วเจ้ามีนามว่าอะไร นายท่านของข้าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะบอกทุกสิ่งต่อท่านในขณะนี้มีบางอย่างกลายเป็นข้อห้ามหากพูดมันออกไปทำให้อาณาจักรล่างหรือแม้แต่แผ่นดินก้าวสวรรค์ชั้นฟ้าต้องพบกับภัยพิบัติอันยิ่งใหญ่แน่นอนแต่อย่างไรก็ตามทันทีที่ท่านขึ้นเป็นอมตะท่านจะทราบทุกประการเองขึ้นเป็นอมตะตอนนั้นภาวาดโบราณหนังสัตว์ได้บอกกับข้าเอาไว้ว่าข้ามีโอกาสที่จะสามารถช่วยองค์หญิงเมียวเมียวได้ทันทีที่ข้าขึ้นเป็นอมตะ นายท่านของข้าข้าเป็นเพียงแค่คนตายผู้หนึ่งข้ายังคงมีชีวิตจวบจนทุกวันนี้เป็นเพราะทักษะต้องห้ามหนึ่งข้าไม่เคยเสียใจแต่อย่างใดนับตั้งแต่ที่ท่านบรรลุขอบเขตเทพยุทธอย่างแท้จริงนั่นจะเป็นการเริ่มต้นอย่างแท้จริงข้าไม่สามารถร่วมทางไปกับท่านได้ในการเดินทางที่เหลือนี้ข้าสามารถทำได้เพียงแค่ประสานร่างกายเข้ากับร่างกายของท่านแล้วทำการพิชิตก้าวสวรรค์ชั้นฟ้าร่วมกับท่านท่านจะต้องเผชิญหน้าต่อภัยอันตรายและเหล่าศัตรูทุกรูปแบบในภายภาคหน้าแต่ข้าหวังให้ท่านจดจำเอาไว้ว่าอมตะที่ห้าในนามของเทพเจ้าสงครามได้ทำการยอมรับท่านในฐานะที่เป็นเจ้านายของข้าไม่มีผู้ใดที่มีสิทธิ์ดูแคลนท่านได้ ไม่แม้แต่สวงสวรรค์ก็ตาม อีกทางด้านหนึ่ง ขณะเดียวกันณแดนเทพนานเทียน โซ่ตวนโลกบาดาลแห่งสวรรค์ใต้จงแตกหักลงตามเสียงเรียกร้องจงฟังคำสั่งข้า <laughs> ข้าไม่เหมือนกับจิตวิญญาณโง่งมของประตูสวรรค์ใต้หรอกนะสมบัติทั้งสามสิบชิ้นนี้ พวกมันเกือบจะบรรลุเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะเกือบทั้งหมดในอดีตทันทีที่ข้าควบคุมประตูสวรรค์ใต้ได้ข้าก็อัญเชิญเหล่าสมบัตินี้ออกมาและทำลายพวกมดปลวกทั้งหมดซะ เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่เจ้าคิดจะสังหารพวกเราทั้งหมดด้วยสมบัติพังๆพวกนั้นน่ะนะ หน่อยถึงแม้ว่ามันจะเสียหายบ้างแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่หรอกนะข้าต้องฝืนเผาผลาญพลังของข้าเพื่อเข้าควบคุมสมบัติทั้งสามสิบชิ้นนี้ สมบัติแห่งสวรรค์ใต้จงสังหารพวกมันทั้งหมดซะ พวกเจ้ามัวรออะไรอยู่ ฉินหนานยังไม่ตายหรอกนะ ฉินหนานสร้างปาฏิหาริย์ครั้งแล้วครั้งเล่า เจ้าคิดหรอว่าเขาจะมาตายง่ายๆแบบนี้ ขณะเดียวกันณส่วนลึกภายในประตูสวรรค์ใต้ ดวงตาสีทองของเทพเจ้าสงคราม นี่มันคือแก่นอมตะอย่างนั้นเหรอ แก่นอมตะยังคงวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง อักขระสีดำเริ่มแพร่กระจายออกไปเรื่อยๆแล้ว ซึ่งดูราวกับภาพวาดเค้าโครงของรูปลักษณ์อันแปลกประหลาด รูปลักษณ์ที่ไม่อาจนิยามเป็นคำพูดได้ เจ้าสิ่งนี้ก็คือ ลักฟ้าไร้เจ้าของ ฉินหนาน จงใช้พลังทั้งหมดของเจ้าประสานอักขระเต๋าเข้ากับเปลวเพลิงเต๋าซะ